การตั้งค่า Configuration ต่างๆ ท่านสามารถตั้งค่าโปรแกรม โดยคลิกที่ปุ่ม Drop Down ข้างปุ่ม Profile โดยคลิกที่ปุ่ม Drop Down ข้างปุ่ม Profile เลือก Account Settings เพื่อทำการตั้งค่าการใช้งานต่างๆ โดย แท็บ General ช่วยให้ท่านแก้ไขอีเมล เพื่อให้ Bisnews Webstation ส่งผลการแจ้งค่า Alert ไปยังอีเมลที่ท่านได้ตั้งไว้ โดยคลิกปุ่ม Change Email ให้ท่านลบอีเมลในช่อง อีเมล และระบุอีเมลใหม่ที่ท่านต้องการ และคลิกปุ่ม Confirm หลังจากนั้น คลิกปุ่ม Close Tab News News Flash Settings ท่านสามารถตั้งค่าให้ Bisnews Webstation แสดงจำนวนชิ้นข่าวที่ต้องการทางด้านซ้ายมือ โดยคลิกปุ่ม Drop Down ที่หัวข้อ Number of Displayed News แล้วกำหนดจำนวนบรรทัดของหัวข้อข่าวที่ท่านต้องการให้แสดงผล และคลิกปุ่ม Save Settings News Setting กำหนดให้โปรแกรมแสดงจำนวนชิ้นข่าวที่ต้องการ ในหน้าต่าง News ด้านขวามือ โดยคลิกปุ่ม Drop Down ที่หัวข้อ Number of News Displayed on Detail Pages แล้วเลือกจำนวนที่ต้องการ และคลิกปุ่ม Save Settings Set as Start Page ท่านสามารถตั้งค่าให้ Bisnews Webstation เปิดหน้าจอที่ท่านต้องการทุกครั้งเมื่อทำการล็อกอินเข้าโปรแกรม เช่น ถ้าท่านต้องการให้ Bisnews แสดงหน้ากราฟทุกครั้งเมื่อล็อกอิน ให้ท่านเปิดหน้าต่างกราฟ คลิกที่ปุ่ม Drop Down ข้างปุ่ม Profile เลือกหัวข้อ Set as Start Page ท่านสามารถตรวจสอบการตั้งค่า ด้วยการ Log out และทำการล็อกอินเข้าโปรแกรม Bisnews Webstation ใหม่ ท่านจะได้หน้าต่างกราฟนั้นทุกครั้งที่ล็อกอินเข้าโปรแกรม Log out ให้ท่านคลิกปุ่ม Drop Down และคลิก Log out ทุกครั้ง เมื่อต้องการออกจากโปรแกรม Bisnews Webstation สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Bisnews ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ ศูนย์สอง หกสามเจ็ด ห้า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  หรือ helpdesk at bisnews dot com.